สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แอดก็ไม่ได้ลงให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะคะ ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ แอดก็จะให้เด่นนะคะ ตัวเด่นอยู่ที่สองนะคะ วิ่งเก้า แล้วก็รูดศูนย์นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับสองนะคะ แอดก็จะให้ สองหนึ่งหนึ่งสอง สองสามสามสอง สองสี่สี่สอง แล้วก็สองแปดแปดสองนะคะ เก้านะคะ แอดก็จะให้เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสองสองเก้า เก้าสามสามเก้า แล้วก็เก้าแปดแปดเก้านะคะ สำหรับศูนย์นะคะ แอดก็จะให้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ แล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ ไปดูตัวที่แอดชอบนะคะ สำหรับสองนะคะ แอดก็จะชอบสองหนึ่ง สองหนึ่งกับสองสามนะคะ สองสี่กับสองแปดก็เป็นตัวรองนะคะ เก้านะคะแอดก็จะชอบเก้าศูนย์ เก้าศูนย์กับเก้าสามนะคะ เก้าสองกับเก้าแปดก็เป็นตัวรองนะคะ ศูนย์นะคะแอดก็จะชอบศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้านะคะ ศูนย์สองกับศูนย์สามก็เป็นตัวรองนะคะ ลองไว้กันไว้นะคะ ไปดูชุดเบิ้ลกันเลยนะคะ ชุดเบิ้ลนะคะแอดก็จะให้สองสอง เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวนะคะแอดก็จะเจาะให้ หนึ่งสองสาม ศูนย์สามเก้า หกศูนย์หนึ่ง แล้วก็สองเก้าศูนย์นะคะ ไปสรุปผลตัวเด่นงวดนี้นะคะ สำหรับตัวเด่นงวดนี้นะคะก็จะมีสองหนึ่งหนึ่งสอง สองสามสามสอง เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าสามสามเก้า ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ ก็จะดึงสองสองลงมาเป็นตัวเบิ้ลงวดนี้นะคะชุดตัวเด่นนะคะ ท้ายนี้นะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องนำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ